Get out of my way!
สวัสดีครับผม DasStrom นะและนี่คือ Valorant นะครับผม
Get out of my way!
วันนี้ผมจะมาบอกจุดการปาแฟดในด่าน Ascent นะครับของตัว Yoru นั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูจุดแรกเลยนะครับ อันนี้จะเป็นการอ่าปาแฟดทั้งฝั่งบุกและฝั่งป้องกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ฝั่งบุกกันก่อนนะครับผมใน site site B นะฮะก็คือ เห็นรอยนี้ไหมครับอ่ารอยนี้เลยนะครับ รอยนี้เลยปึ๊บเดินเอาชนกำแพงเลยนะครับ แล้วก็เล็งตรงส่วนประมาณหูยีราฟประมาณนี้นะครับ แล้วก็แฟดไป อ่าไม่ไม่ต้องโดดนะครับ ไม่ต้องโดดนะ ยืนนิ่งๆแล้วก็แฟดไปเลยนะครับ แล้วจุดที่แฟดจะมาลงนั่นนั่นก็คือจะเป็นตรงตรงกลางนี้เลยนะครับ ตรงที่ผมเล็งตรงนี้นะ ตรงนี้เลยนะ คนจุดที่จะโดนจะมีทั้งหมดสามจุดนะครับ ผมนั่นก็คือจะเป็นตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ที่คนชอบแอบกันเนี่ยมุมนี้เลยที่ผมยืนตรงนี้ แล้วก็ตรงแซนด์วิชก็คือตรงมุมที่ไซเฟอร์ยืนมุมนั้นนะครับ โดนเหมือนกัน ส่วนต่อไปก็จะเป็นมุมนี้นะครับ มุมนี้จะโดนจะโดนเต็มๆนะ มุมนี้โดนเต็มๆหรือถ้าอยู่ตรงนี้โดนไหมถ้าตรงนี้โดนไหมโดน ตรงนี้โดนโดนแน่นอน ตรงนี้โดนแน่นอน อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู เดี๋ยวผมลองลองแฟดดูว่าโดนไหม น่าจะขาว เอ้ยเดี๋ยวนะ เอาอันนี้ไว้ เอาไว้ตรงนี้ โอเค แล้วก็จะลองแฟดดูแล้ว warp มาดู อ่า ตรงนี้นะปึ๊บ warp อ่าเห็นไหมครับ มุมนั้นโดนนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะโดน ยิ่งถ้าโผล่ออกมาจาก market ก็โดนเหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นฝั่งบุกนะครับผม ต่อมานะครับจะเป็น อ่า ทางฝั่งป้องกันนะครับ เป็นทางฝั่งป้องกัน ก็คือจะเป็นตรงนี้ เดินมาปุ๊บนะครับ เล็งแผ่นไม้แผ่นนี้ อ่า แผ่นนี้แผ่นเดียวนะ แผ่นนี้แผ่นเดียว เล็งประมาณตรงกลางนะครับ ประมาณตรงกลาง แล้วตอนเราเล็งให้ไม่ไม่ไม่ใช่ให้เรา peek อย่างนี้นะ เพราะว่าถ้าเรา peek อย่างนี้เลยคือหนึ่งศัตศัตรูที่อยู่มุมนู้นหรือหรืออยู่หลังกล่องนี้เขาอาจจะ peek มายิงเราได้นะครับ ฉะนั้นก็ให้เราหลบหลังกำแพงนะ แล้วก็เล็งประมาณตรงนี้ แล้วเราก็แฟดไป ก็คือมุมที่จะโดนนะครับ มุมที่จะโดนก็คือมุมนี้หนึ่งนะครับ แล้วก็จะเป็นมุมนี้สองนะครับ แล้วก็จะเป็นมุมนี้มุมสุดท้ายคือมุมมุมที่สามนะ มุมนี้โดนโดนเต็มๆนะครับ คือมุมนี้เนี่ยถ้าศัตรูโดนแฟดเราใช่ไหม เขาก็จะต้องหันหลังปุ๊บอย่างนี้ หันหลังให้ให้เรานะครับ โอเค แล้วกว่าเขาจะหันหน้ามาก็โดนโดนยิงไปแล้ว อ่า ส่วนต่อมานะครับจะเป็นทางด้านของ site A นะครับ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลืมลืมตรงกลางตรงกลาง ตรงกลางใช่ไหม ก็คือนี่เลย มุมนี้เลยนะครับ ประมาณตรงนี้ เอา เอาขอบประตูตรงนี้เป็นเป็นเป็นพื้นฐานนะ ขอบประตูตรงเนี้ยนะครับ ให้เรากะเอาหรือไม่ก็หลังตรงเนี้ยนะครับไอ้หลังคาชมพูตรงนี้ นะ แล้วก็เล็งมาประมาณช่วงนี้นะ ช่วงนี้เลยที่ผมเล็งตรงนี้ แล้วเราก็แฟดไปปุ๊บ คือแฟดมันจะมาประมาณตรงเนี้ยนะ ตรงที่ผมยืนตรงนี้ เพราะฉะนั้นจุดที่จะโดนก็คือจะมีแค่สองประมาณสองจุดนะครับ ก็คือจะเป็นมุมนี้ มุมนี้ แล้วก็เป็นมุมนี้นะ คือมุมนี้อาจจะไม่ค่อยโดนเพราะว่า ฝั่งกันอาจจะแบบว่าเข้ามาลึกนะ เข้ามาหลุบลึก ก็ตรงกลางมีแค่นี้นะครับ ต่อไปจะเป็นอ่า ฝั่งฝั่งกันใน site A นะ ก็คือจะเป็นตรงนี้เลยนะครับ บนบน Heaven นะ ก็คือเดินเดินชิดกำแพงมาเลย แล้วก็เห็นตรงนี้ไหมเล็งตรงนี้นะครับไอ้ตรง แท่งเหล็กตรงนี้นะ ตรงแท่งเหล็กประมาณกลางๆนะครับ แล้วก็ แฟดไปปุ๊บ แฟดมันจะมาโดนประมาณตรงนี้นะครับ ตรงที่ผมยืนตรงนี้นะ จะโดนตรงนี้ ส่วนมุมที่ที่จะโดนจะมีทั้งหมดสามมุมเช่นเดียวกัน จะมีมุมนี้นะครับหนึ่งมุมแล้วก็จะเป็น ตรงนี้อีกหนึ่งแล้วก็จะเป็น ตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของด้านในตรงนู้นอีกหนึ่งนะครับ ก็เป็นทั้งหมด สามมุมพอดีนะ อันนี้จะเป็น ฝั่ง กันในในฝั่งกันนะครับ ต่อมาจะเป็นในฝั่งฝั่งบุกนะ ถ้าเป็นฝั่งบุกใช่ไหมครับ ก็เดินมา ประมาณนี้นะ ยืนประมาณตรงเนี้ย ช่วงเนี้ย นะ ช่วงกระเบื้องแผ่นกระเบื้องแผ่นแรกช่วงนี้ ประมาณเอา แล้วก็เห็นตรงนี้ไหม ช่วงมุมนี้นะครับ มุมนี้เลย นะ เล็ง เล็งปุ๊บแล้วเราก็แฟดไป อ่า แฟดมันจะมาประมาณตรงนี้นะครับ จะประมาณประประประมาณตรงนี้ แล้วมุมที่จะจะโดนก็คือจะเป็นหลังหลังกล่องตรงนี้เลยนะ ถ้ามีตัวอยู่หลังกล่องตรงนี้ก็โดนแฟดนะครับ หรือถ้ามีคนพีคมาตรงนี้ก็โดนนะครับ แล้วส่วนที่เหลือก็จะเช่นเดียวกันนะ มุมนู้น มุมนู้น แล้วก็มุมนู้น นะครับ โดนเหมือนกัน โอเค หลังกล่องตรงนี้ก็โดนนะ อ่า ต่อมาจะเป็นตรง A short นะครับ จะเป็น A short A short ก็เป็นถ้าเราแบบว่าไม่ต้องพีคนะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมลองดู ปึ๊บ มันจะมาเข้ามาในในนี้ใช่ไหม ถ้ามันเข้ามาในนี้ปุ๊บ นะครับ มุมนี้ โดนแน่นอน มุมนี้โดนแน่นอน แล้วก็ด้านบนนี้ก็โดนนะครับ จะโดนแค่ สองมุมนะ ก็คือจะเป็นมุมนี้ แล้วก็ด้านในนู้นนะครับ โอเค ก็จะมี เท่านี้นะครับ หรือว่าเราลืมฝั่ง ฝั่งกันตรง A short เดี๋ยวนะ ตรง A short ใช่ไหม มุมนี้ เล็งตรงนี้ปุ๊บ ตรงนี้คือเหมือนเราต้องใช้กำแพงบังนิดนึงนะครับ ใช้กำใช้กำแพงบัง แต่เดี๋ยวลองดูใหม่ หรือว่าเล็งตรงนู้น อ่า แฟลชมันจะมาตรงประมาณตรงนี้ขอบนี้ ใช่ไหม ขอบนี้ปุ๊บ ตรงนู้นโดนแน่นอน ซีกนู้นโดนแน่นอนนะครับ แล้วก็ ตรงนี้โดนแน่นอนตรงนี้ แล้วส่วนต่อมาคือจะเป็นมุมเนี้ยนะ มุมนี้ก็โดน โอเค ก็จะเป็น เท่านี้นะครับ หรือถ้าใครอ่าอยากให้ผมทำด่านไหนเพิ่มก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผม พอแค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบายครับผม อ่านะครับ อันนี้ผมแถมให้อีกจุดหนึ่งแล้วกันนะครับ ผมเป็นจุดปาแฟลชนะครับ อันนี้คือถ้าเราเป็นฝั่งกันนะ ถ้าเราเป็นฝั่งป้องกัน แล้วเราจะแก้ไม่ให้มันบุกเร็วนะครับ ก็คือมามุมนี้นะครับ เดินชิดกำแพงนะครับ ก็คือว่าถ้าเราเดินชิดกำแพงเนี่ย เราต้องให้เพื่อนเราสโมกจุดนี้ให้นะครับผม คือถ้าเพื่อนเราสโมกจุดนี้ปั๊บเนี่ย เวลาเรานั่งใช่ไหม คือสโมกมันก็จะบังไม่มิด มันก็จะเห็นหัวเราโผล่นิดนึงนะครับ ถ้าเรายืนตรงนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นจุดอ่าตรงมุมนี้ที่เรายืนเนี่ย เราต้องอ่าฝึกฝนสักนิดนึงนะครับผม อ่า แล้วแล้วเราก็เล็งตรงนี้นะครับ เห็นตรงนี้ไหมฮะ นี่ช่วงนี้ประมาณประมาณนี้นะครับ แฟดปุ๊บไม่ต้องไม่ต้องกระโดดนะครับ ก็คือยืนธรรมดาแล้วก็แฟดไป ปุ๊บนะครับผม ถ้าเราอยู่ด้านในเราจะไม่โดนแฟดตัวเองนะครับ แต่ถ้าอยู่ด้านนอกนะครับ ถ้าอยู่ด้านนอกแฟดจะมาตกตรงนี้นะครับ ตกบริเวณนี้นะครับผม ถ้าศัตรูแอบหลังกล่องช่วงนี้โดนครับ เพราะแฟดมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมล่ะ ถ้าแอบตรงนี้ปุ๊บโดนนะครับ หรือถ้าศัตรูแอบมุมนั้นก็โดน นะฮะ เพราะว่า แฟดมันมาตกมุมนั้นไง อ่า แฟดมันมาตกมุมนั้น แอบตรงนี้โดนเต็มๆนะครับ หรือ ถ้าศัตรูแอบมุมนี้ก็โดนนะครับ นะ โดนเหมือนกันนะครับ หรือถ้าอีกอีกมุมหนึ่งก็คือตรงนี้ก็คือช่วงเส้นตรงเนี้ยนะครับ ถ้าศัตรูพีคอยู่แล้วโดนแฟดเรา แล้วแฟดเราอยู่อยู่ตรงนี้พอดีนะครับผม ศัตรูก็จะโดนบอดนะครับ จะโดนแฟดเราได้เหมือนกัน โอเคก็ มาแถมแค่นี้แหละ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับผม